อัปเดตงานวันนี้เป็น รถ Hummer ลูกค้าวางเครื่อง 3U ZVVT 6 เกียร์ คันนี้เอามาทำเกี่ยวกับระบบ หน้าปัดให้ทำงาน เช่นวัดรอบความเร็วแล้วก็ได้ทำไฟ บอกตำแหน่งเกียร์ เพื่อสามารถชิปเกียร์จะได้เห็น การเปลี่ยนเกียร์ ตอนนี้ ยกล้อลอย เพื่อจะเทส เข็มความเร็วแล้วก็ระบบหน้าจอ อันนี้เป็นกล่อง แปลง จากเครื่อง U ให้เป็นความเร็วของ Hummer ตัวนี้สามารถจูนความเร็วได้ ให้ตรงกับความเร็วจริง เวลาเราเปลี่ยนเครื่องยนต์ก็สามารถ ทำให้ความเร็วตรงตามที่ต้องการได้ ส่วนจอความเร็ว วัดรอบก็ยังเป็นของเดิม แต่เราแปลง ใส่ระบบ ขับเข็ม วัดรอบ ไว้ด้านหลัง ทำวงจรไว้เรียบร้อยแล้วก็จะลองทดสอบ ลองสตาร์ท ก็วัดรอบสามารถใช้งานได้ ก็สามารถดูเทียบ กับ ระบบดิจิตอล ตอนนี้วัดรอบ 1,100 ก็อันนี้ก็ 1,100 ลองเร่งไปที่ 3,000 รอบ ก็วัดรอบถือว่าเที่ยงตรง แล้วก็จะทดสอบ กล่องแปลงความเร็ว เดี๋ยวเราจะ เข้าเกียร์ดู ตอนนี้เรายกแม่แรงขึ้นมาอยู่ก็ทดสอบ ตอนนี้ความเร็วจะดูว่าค่อนข้างแข็ง ก็กล่องสามารถ ใช้แอปพลิเคชันในการจูน อันนี้ทำแอปมาสำหรับ จูนความเร็ว จะลองตอนนี้เชื่อมต่อ จะลองใส่ความเร็วไปที่ 10 เท่า อันนี้กดโปรแกรมเข้าไปแล้ว ก็ทดสอบ ก็ถือว่า ตอนนี้ 2,000 รอบประมาณ 20 ก็ลองเพิ่ม เป็น 2,000 ก็เดี๋ยวจะโปรแกรมเข้าไป เข็มความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น 2,000 รอบตอนนี้ก็จะเป็น 40 สมมุติเราเพิ่มก็ได้อีก โปรแกรมเข้าไป ตอนนี้โปรแกรมเข้าไปแล้ว 2,000 รอบ ก็จะเป็น ประมาณ 70 ก็ สามารถปรับเอาตอนหลังได้โดยการไปวัด GPS ตอนนี้จะตั้งไว้สัก 2,000 ตอนนี้โปรแกรมเข้าไปแล้ว ก็สามารถไปปรับเอาตอนขณะวิ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คันนี้ ได้ทำไฟบอกตำแหน่งเกียร์ อันนี้เราทำจอ จะทดสอบ เดี๋ยวจะลอง ทดสอบดู ก็จะทดสอบไฟบอกเกียร์ อันนี้เข้าเกียร์ N อยู่ อันนี้เกียร์ D เกียร์ D ก็จะสามารถ บอกการทำงานของเกียร์ออโต้ โดยอ่านจากกล่อง 3U 6 เกียร์ในพอร์ต OBD แล้วก็ถ้าเข้าเป็นโหมด manual ก็ตก ตอนนี้ก็คันเกียร์นี้สามารถ เป็นเกียร์ manual ได้ เดี๋ยวจะลอง ตอนนี้มาเข้าโหมด manual กดเพิ่ม 3 4 5 6 เกียร์ ก็ทำให้หน้าจอสามารถใช้งาน ในระบบต่างๆ ถ้าเราตกมาโหมด D ก็จะบอก การทำงานของเกียร์ออโต้ว่าตอนนี้เกียร์อยู่ ที่เกียร์อะไร ก็ ตอนนี้หน้าจอก็สามารถใช้งานได้กับเครื่อง 3UZ 6 เกียร์ ในตัวรถ Hummer H3 ก็ ทำให้ระบบเดิมใช้งาน ได้ปกติ